โอ้ เอา นั่งสองคนหายเหลาไปไหน ครับ สวัสดีครับ อ่ะ วันนี้นะครับ นี่ ไปซื้อมีดโกนมาให้เหลาโกนหนวดนะ โกน แล้วก็ นี่ครับ นี่ จ้างนะครับ จ้างเหลา จ้างเหลาให้เหลาโกนหนวดนะ เรามาคอย โอ้ นาน ไป โอ้ ก็ต้องหาไอ้กรรไกรมาตัดก่อน โอ้ นี่ ต้องหากรรไกรมาตัดก่อน แล้วก็ค่อยเอาตัวนี้โกน นี่ เป็นดาราของผมต้องหล่อ <laughs> ผมพูดอะไรไม่ได้ เราจะหัวเราะ เป็นดาราของไอ้ชายบ้านนานี่ต้องหล่อ ต้องแบบดูดี ถ้าหนวดเคราอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นตัวโกง แต่เราต้องเป็นพระเอก ใช่ไหม
ครับ
เออ <laughs> ยังไม่ต้องตอบก็ได้ <laughs> อ่ะ นี่วันนี้ก็ จ้างนะ จ้างเหลานะ วันนี้ จ้างให้โกนหนวด เดี๋ยวจะมาจากนู่นก่อน เดี๋ยวให้เหลาหนวดขึ้นอีกนิดหนึ่ง เดี๋ยวจะพาไปตัดผม พาไปตัดผม นะ คือเนาะ ไว้หนวดไว้เคราเยอะๆ อ่ะ มันดูแก่นะ แต่เราไม่แก่นะ เราอายุแค่เท่าไหร่ 30 ใช่ไหม 30 นะ
ครับ
หรือว่ายังไม่ถึง
ถึงแล้ว
ถึงแล้วใช่ไหม เรา 30 นะ แต่ไว้หนวดไว้เคราแล้วมันดูแก่ดูแบบ ก็เลยจัดการให้เหลาหน่อย โอ้ มียาสูบไหมนี่ มียาสูบไหม
มีอยู่
มีอยู่เนาะ ลืมซื้อยาสูบ เดี๋ยวจะไม่ให้ซื้อแบบนี้หรอก แบบนี้มันใช้ได้สองครั้งไหมแบบเนี้ย หรือครั้งเดียว
หลายครั้งอยู่
ได้หลายครั้งอยู่ใช่ไหม อ๋อ ต้องล้างดีๆ เนาะ
ครับ
เออ อ่ะ อันนี้ก็เราก็เอาน้ำใส่นิดๆ ไหม ใส่น้ำได้ไหม ใส่น้ำนิดๆ อันนี้เท่าไหร่นี่30 บาท 30 บาท
เรื่องโกนนั่น
ฮะ โกน จ้างไว้หนวดไว้เคราซะจนเกลอะเลย
โอ้ตัดอะไรไปซะ
ฮะ อ่ะ
เอาละเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนี่เอาน้ำนี่ลูบๆนิดๆหน่อยๆก็ได้แล้ว
<laughs> น้ำ
นี่น้ำสวยดิ
น้ำก๊อกก็ได้
นี่อันนี้ก็ก๊อกนี่มันอันนั้นแล้วนี่ เอา แหม เลือกน้ำอีก <laughs> เปิดน้ำก๊อก <laughs>
เอ้าเฮ้ยทำไมมันโกนไม่เข้า
ฮะ
ทำไมมันโกนไม่เข้า
เอาอันนั้นมันออกที โอ้ยไม่ได้เอาออกมันจะโกนเข้ายังไงเนาะ
<laughs> โอ้
โอ้ เป็นไง FC เริ่มหล่อแล้วนี่เป็นไง
ขอหน่อย
นี่จุ่มน้ำนี่ จุ่มน้ำครุ
เลือกน้ำก่อน
<laughs> ไอ้จุ่มมันก็ออกแล้วจุ่มก็นั่น เริ่มหล่อแล้วเนี่ย ต้องมีค่าตัวนะไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ยออกกล้องแต่ละทีนี่ ต้อง มีค่าตัว <laughs> นี่ครับ โอ้โห แจ๋วเลย แจ๋วเลยหล่อขึ้นเยอะเลย ดู จากที่หนวดเคราเต็ม เป็นยังไงล่ะทีนี้ อันนี้ยังไม่ได้อาบน้ำนะเนี่ยถ้าอาบน้ำมาหล่อกว่านี้
โอ้หนวดทำไมเยอะจัง
<laughs> นี่แหละเรานานๆโกนทีหนึ่งมันก็อย่างนี้แหละ ถ้าเราโกนบ่อยๆมันไม่ค่อยเยอะหรอก เดี๋ยวเขาก็จะว่าอีกแล้วโอ้ยถ่ายได้ไม่ถ่ายถ่ายเหลาโกนหนวด <laughs> ไม่ต้องถ่ายให้ FC ดูครับเพราะ ลงไปหลายคลิปแล้วอะ หนวดเยอะคลุ้งคลังเลยวันนี้ก็เลยต้อง ไปซื้อมิดโกนแล้วไป ซื้อเขาเรียกอะไรค่าจ้างมาให้เหลาโกนทำความสะอาดจะได้ดูแบบหล่อๆดูแบบดีๆหน่อย
คือยัง
บางทีเฒ่าแก่เขาก็ดูแลดีเหมือนกันแต่เขา จะไม่ค่อยคิดถึงข้อนี้เนาะ สะอาดเลยนี่ แจ๋วเอาเก็บไว้ใช้อีกนะ เดี๋ยวกลับมาจากจันทร์เดี๋ยวหนวดเขาขึ้นเดี๋ยวพาไปตัดผม อ่ะไปเรา ไปรับค่าจ้าง นะฮะ มารับค่าจ้างนี่มา อุ้ย ล่อง วางไปซะต่ำเลย วางไปจะจนเห็นหมดเลย หมดแต่ไปล้าง มา เอาค่าจ้าง นี่ โอ้โห เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยครับเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยโอ้ยจากกินมะม่วงเมื่อกี้คนป่าที่ไหนก็ไม่รู้ อ่ะนี่ค่าจ้าง
ของครับ
โอ้ยต้องจ้างให้โกนหนวดเลยไม่ใช่ธรรมดาหลับคลิปนี้บายบายครับอยู่สองคนเหลาครับ